กินบุฟเฟ่าราคา6,000กว่าบาทนะนี่ฮะที่ร้านคอนโมโนบูชีนะครับน,นี่ครับไอเนี้ยไอเนี้ยเราสั่งได้กี่ร้อยสามพันราเล่นเราเล่นครับด <c oughs> ออี๋อวกอ็กระพันสองนะไปครับเป็นเนื้อย่างที่นุ่มแล้วหอมมากเฮ้ยดีอ่ะ ตัง lobster นะครับผมนี่นะฮะอันนี้ดรูเฟ่หลังไท้ไม่อั้นขอรีวิวไหนครับดีแก๊กจริงครับอะไรเนี่ยมาครับของใหญ่มากันครับผมครับ สวัสดีครับเจ้าตันแฝงนะครับวันนี้นะครับเราจะมากินบุฟเฟ่ราคาห0 0ักว่าบาทนะนี่ฮะที่ร้านคอนโมโนโตูชินะครับนี่ฮะ6,000บวกบวกนะรเรียกว,ว่าเป็นบุฟเฟ่ระดับพรีเมียมเลยนะครับแต่ไม่ได้พิเศษแค่บุฟเฟ่ระดับพรีเมียมนะวันนี้เราพิเศษวันนี้นี่ตามคำเรียกรอ้องของแันแฝเลยเราเรียกว่าเรามีคนนี้มากินด้วยครับไทยครับพีดิแลกฮะตำนานนะ ยังไม่ตายแะตอนนี้มันเล่นอยู่กับตากลผมจะหันไปยังไงสวัสดีทุกคนนะฮะเกียรติาำที่มึงเรียกกูเข้ามามาตำนานที่ยังไม่ตายเฮ้ยร้านนี้บุฟเฟ่เขาหัวละหกพันคือหกพันเนี้ยเป็นเมนูของอราคาเลยถ้าพี่ต่างเท่าไหร่เขาจะตีบินตีราคามายาวเยยนเลยแล้วจะกินเขาเท่าไหร่แล้วแต่พี่เลยพี่วันนี้ผมเต็มที่อยู่แล้วต่างมาเท่าไหร่พี่ก็กินหมดไปดูเงิน First, I was <laughs> renting, now I'm collecting rent. Run it up. First, with the Beamer, now I want the dance Spending all the back like here I go again. Outside, says <laughs> chirp, not a caravan. Told you I'mma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like a paper line? A day, wake up and I thank God. better I'm 100 we อ๋ล็อตเตอร์อ้าล็อตเตอร์เนี่ยล็อตเตอร์เนี่ยก็คือรวมอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับสามสามสามล็อตเตอร์สามครับเอาโกเบย่างด้วยครับเอาอีสามครับคือปลาไหลตัวมีโป้งเอาปลาไหลตัวหกครับแล้วโอชิอย่ะแล้วติดไปได้มีกี่อันนะโป้งมันเยอะไปเรื่องผมเมึงโมวามอ่ะเอยู่กับพี่โอโทรโลสิบอยู่โทรโลสิบอากาไม่สิบอันนี้อันนี้เราสั่งได้กี่ร้อยสามครับเราเล่นเราเล่นครับ เทนนิ่ปีสองครับ hmm. รแล้วกาเอาเปินอ่ะโทษนะครับวันนี้จะหยุดที่แสนหรือที่ร้านนะครับชอบทีร้านเนี่ยร้านเนี่ยร้านเลยพี่เอาเอาแค่นี้ไปเลยครับ พี่อยู่มไม่กลัวอะไรอยู่พี่โคตรน่ากินเลยวันนี้อันนี้ที่กำลังห้ามปลาพวกมันอยู่นี่เห็นป่ะเฮ้ยไปไหวกันด้วยเนี่ยไหวพี่ผมอยากนะพี่ไปนี่รอนเลพี่ดูอย่างนี้พี่อะไรนะโทรไลน์กันหน่อยขอแฮกโมดิพันตองนะพี่อันนียู่ต่อใช่ฮะของลพันตองเริ่มจากอะไรพี่เอาอันนี้ก็ได้ไหมไม่เคยกินนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องขอละลายนะต่าอะไรเข้ามาต่ออะไรเข้าเลยครับต่อไะไเข้าไหม กินว่ะเคยพี่เคยกินไหมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างผมไม่เคยกินที่มันสดอร่อยแบบนี้ตอนนี้มันออกแบบหวานๆกลิ่นไม่มันเนี่มันมันหวานๆโอเคทุกคนดูอ่ะจับคือไปกองรถไปกองรถไป ก็ภาษาแล้วเดินเลยไปแผลแล้วสาหร่ายไม่ต้องแล้วขาจะตอกไงแต่อย่างไหมคือกินสาหร่ายมันจะฟินได้บ้างปีนแล้วพี่บ่งคุณต้องดูนักกินเนี่ยกินรีวิวมานานกินแบบมีวัฒนธรรมหนัดภาพไปที่เราสองคนกินให้ดูถูกแง่อันี่คือกอบกระพันสองนะฮะไปครับแต่กินอย่างนี้มันฟินไง วันนี้ผมให้หน้าที่ปิ้นๆกับพี่เลยอันนี้คือหมดแล้วสองมันปีของพี่พีดด้วยอ้าวปีนี่ไม่มาหลอกวไม่ไม่เรารีวิวไว้ต้นแปดหนึงพันผมไม่พีดด้วยคือเจ็ดพันต่อไงเรวพี่กินหมดกล่องนี้แม่งไปวันน้ำแบบนี้กูต้องรีวิวไงไม่ตัดละลายนะเฮ้ยแต่จริงๆเว้ยตอนขึ้นนำต่อไปอ่ะพี่เอาอะไรมาฝากเองเว้ยพี่ฝาก ของผมเองครับกูขายยันช่องน้องเลยเอันนี้เปนเปนวิต้าเยลลี่ไฟเบอร์มันจะมีพีบอติกกับโพลโบติกอยู่อันนี้ช่วยให้ขับถ่ายดีบัสมดูลลำไส้มันจะเป็นเยลลี่อย่างเงี้ยข้างในแต่เราจะกินอ่ะหลังจากที่เรากินมือนี้มันเป็นรสอัุนเคียวโฮผสมโยเกิร์ตอันนี้ ต้องไปตงน้ำไม่ได้หรไม่ต้องอันนี้เป็นเจลลี่เลยกินแบบ<น>เป็นขนมกิน,นเป็นขนมเด็กเลยอ๋อมันของหวานหลังเอออ่าคือวันนี้เรากินเยอะแบบนี้ใช่ป่ะครับพรุ่งนี้รู้เรื่องตื่นมาพรุงยุ้อันนี้ไม่ใช่ยาถ่ายไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่ปรับสมดุลลำไส้แต่ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับเข้าไปที่ไลน์เบฟิต้านะครับหรือว่าแฟนเพจเฟซบุ๊กเบฟิต้าไทยแลนด์ได้เลยได้เลยตายฟังหน่อยฮะเฮ้ยกินเถอะเพราะว่าผู้มึงสมาธิไม่อยู่กันนี้แล้ว กระทามาแล้วดูกระท้อนนะกินอะไรกินต้องกินเลยพี่ควันยี่งขึ้นอันนี้เลยเนี่ยมาเนี่ยเสียงคือแบบอันเด็ดเลยอันนี้คือมันตื้อตะกะใช่ไหมเป็นเนื้อย่างที่นุ่มแล้วหอมมากใช้ดีครับาอดมาโอทษดพี่หอมไหมนี่วะ เห็นมาแล้วครับวางผัดเนื้อเนื้อหมดแล้วมาเมีหมดทันทีอันนี้คือปลาไหลธรรมชาตินะครับต่อไปต่อไปไปนี่กินเลยพวกเราอยากกินไหลธรรมชาติเลยพี่อ่ะไหลธรรมชาตินะเราไยไหลนะนี่อันนี้ไหลดูข้าวปลาเ้าผมบิ๊กบ้าต้นใจมันคือปลาชิ้นใหญ่มากดูน้าหน้าไงอันนี้คือร้านซูชิที่ดีบ้านใช่ฮะคือข้าวจะต้องเล็กกว่าปลาบางร้านนี่ข้าวเยอะกว่าปลาอือร่อยวะผมเงินปลาไหลกรอบหอมซีอิ๊วอร่อยมาก ต้องบอกเขาแคุอือหืออร่อยว่ะกินเราไม่เงียนมันมีความปอกนอกตออไหนต่อเอาข้างบนอันนี้มาซิสาเกะอันนี้โกเบวิธีกินคือทำยังไงฮะทานกับไข่ไข่ันี้ไข่ดิบตีตีเลยตีตีไข่เลยนี่เกณฑ์ด่าไปครับผมนี่ครับมันมีมาร์มจิ้มเยอะๆเหมือนกันนะให้กินนะรุ่มมาก คือแบบดูก hmm. like okay. okay. yeah, oh. ็รู <laughs> <laughs> ้แล้วว่าน네ุ่มขนาดไหนเลยดิดูลายนี่แบกล้องมันดูงน้ำลายเพื่อปอยากเอาอันนี้มากเลยไวเลสไปติดตากล้องอ่ะมันจะได้ยินเสียงแบบเอออันนั้นเหมือนจะตกมาแล้วหน่อยนึงแฮะอันนี้เหมือนเขาเบิร์นมาใช่ไหมใช่ใช่ทนี่ให้ดูมันจะตะเกะชัดนะดูนี่โอ้ลายแบบนั้นไม่ต้องจิ้มนะเผื่อเรื่อะอะไรอ่ะ เนี่ยแล้วเขาก็ใส่พริกไทยดำมาแล้วก็บ้าไปเลี้ยงต่อยจูนะเด็กๆโอ้ยโอ้ยวาง l o อ s t e r อนุญาตวางบสเ s อ e ์นะครับผมนี่นะฮะอ้ออันนี้คือบุเฟ่ต่ังไห้ไม่อั้นหน่าหลังแบบนตัวใช่ฮะนี่เนตัวที่สองอยู่ในมือโป้งแล้วมาเป็นกระทะตัวที่สามเอาไว้เี่นบสเร์น มากหวานเคยมถือบุฟเฟ่ต์บอกว่คุณภาพไม่ได้เท่านี้นะแต่คือราคาหกพันไงคุณภาพแบบตอะไรดีด้วยเกือดมากตารับเตอร์เลยพี่อะลอปเตอร์ลอปเตอร์เอ้ยต้องันรางไหมเดียอันนี้คือเขารอบออกมาแล้วรอเปันองออมา้อโทษนะขอยาจามตดิบก่อ คือแบบคือมาครบัตัวแหละเขาอะเราเอามาให้เพื่อความจิ้ง่ายด้วยคิดว่าเอาจิ้มเหมือนนี้นาจะอือมากอร่อยขึ้นจริงนุ่มหอมโซน่าทาท่าครับประจารนครับผมขอายใช้มือนะครับนี่แกล้มเนื้อเป็นอย่างนี้เลยนะเบิ้มเอิ้ม นี่นะที่ให้ปั้นมันสอดได้พี่อยู่มาหาไทยเลขมึงจับไม่ได้นุ๊กมาไทยไม่มีล็อตเตอร์เสร็จเลยครับนี่ครับผมปูทะลบะครับอันนี้เป็นเนื้อโกเบย่างกระทะร้อนครับผมเนื้อกูเบย่างกระทะร้อนเฮ้ยอันนี้มันต้องนุ่มหวานนั่นแน่เลยกระเป่าณกิจเอาเลยพวกเราเอาเลยมาเอ้ยมันแบบ เหมือนจริงๆนะคนงงเหมแอะไหนปีเหมือนปอบน้ำตื้นก็อร่อยนุ่มเลี่ยนมากคือมันนี้มันลื่นออยากแหงคือถ้าเป็นนักกินจะชอบกินแบบนี้เนี่ยมันลงปากลงเคีเลยมันไม่ต้องเชียวโคตรดีเอานี้ไหมได้ครับไปอันนี้มีคานิี้มีศกด้วยนะเป็นมันปูอันนี้คือปูชีปูดาระบะเออสมชีมีมันปูอยู่ด้วย โอ้โไปเฮ้ยโปงเนื้อด้วยกินกันเหมือนกลัวกลัวกินไม่ทันนะดึ๊บดึ๊บ่งินดึ๊บไม่ไม่ที่เราทาแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะครับเพราะเขาเติมไงแต่ผมชอบเนือร้านนี้มากดีกว่าที่กครับก็มีดีว่าือดูอันไหนดากของก็มีนเราสามโป่น่หรออืเรามาแย่งกินนพือทความรึเหมือนนักข่วกินกันอ กลับไปอีกรอบอยู่ดูดีดูโกนก็เลยอันนี้คือโปรแกรมมาเอาโปรแกรมมาแต่มันแตกข้ามไลยมั่วเลยอันนี้คือฟูชิโคตาเตะแล้วก็โปรคาเออดูโบคาเอามาให้นะโปรคาชิ้นใหญ่มากมองข้างบนเหมือนฟูดีน้ำใจ แต่พอพีก็ไม่ดีมันมันเล็กจริงๆไงตัวเนื้อชิ้นมันใหญ่แต่ตัวเนี่ยชิ้นมันเล็กตัวข้าวหมดหมดหมดไวมากมันเหมือนมันคือไข่ปลาบินเนี่ยไข่ปลาบินแล้วมันก็านหนๆอ่ะแต่มันกรอบนะนี่มันกรอบ ใช่กรอบมอกแล้วก็แบบมันๆหน่อยมันจะเหมือนอิซูล่าลูกเล็กม,มันจะไม่เหมือนไข่กุ้งที่แบบแห้งมาเลยมาเปลิงยนคนละชิ้นะครับแต่ม่รลครับผมไม่แต่ไม่รละนะแก้กินครับที่พี่บอกคุณว่าคุณเป็นทำไม่ยากกินไม่หมดเลยนี่พี่มาก่อน ปากูกำลังนั่งมองแบบให้มันปิ้เขาปากอา่อยถ่ายรายรัวเองนะครับค่อยิเบมากยีน่เนื้ออันนี้ไม่กินแบบพวกเครื่องเทศไหมเราต้องต้องาเราต้องแปลกส้ปั้นปันกินกูปั้นเป็นาเลยกูกินอย่างนี้กินไม่เกลีคนตั้นเก่งมากอันนั้นคือีลโล่อุลโลไป กรนินกินกินนมดันี่ไม่ไม่ถนัดจริงปะส่วนตัวพี่เมื่ก็้ังูหน้าไหนอ่ะืออละดีใจมึงได้ระโอ้มาแล้วอ่ะผมพี่พีชอบอุ้ยเนี่ยยูกลาครับ อุ้ยนี aro aro? ่หบไรกันกรอบเลยแป๊ะแป๊บเขาบอกว่าอิปุระถ้าเก็บได้6-7ลูกจะขอกพรก่เจ้าของฟอไม่ได้เราคบอกไอ้เนี่ยสะพายเจามับูเลยขอเลยลูเจ้าห่านไหมเห็นด้วยไหมอันนี้เราไม่ต้องทะเลาะกันอ้ากินไปไหไปฟ้าเืน จริงล้วพีม่มันจะ่างกันตัวนี้จะเป็นเหมือนทั่วๆไปแต่ที่แตกต่างคือนำตอนร้านนี้ก็ค,ค,ค่อนข้างพิเศษนะไม่ได้แบบตอ่อเทอร์ลิติธรรมดามันอร่อยอ่ะไม่หวานเกินไปแล้วมีกลิ่นพวกพริกไทยว้าวโอ้อะไรนะครับของใหญ่อลังการครับผมครับโอ้โทโร่กับชูโทโร่ครับโอ้ พ,พีชไม่ถนัดด้วยรู้ชอบจา,านรอนี้ปะยาว <c oughs> ไปไหน่อยเขาไปขายแบบเหมือนมังมันอยู่โทรโรกับโอโทโร่อันนี้คือส่วนที่แพงที่สุดในทูน่านะแล้วเป็นส่วนเยอะแต่ละส่วนนี่คือแล้วแต่คนชอบเลยแต่ว่าอร่อยเป็นสองอย่างโอเลยโอดีนะแต่ว่าคนดูบอกได้นะครับพีชเอามีคนแจวครับมีคนแจวเรือแล้วครับอันนี้มีพีชไหมครับพีชมันละลายในปากเลยครับจริงเหรอใช่ครับลองสื่อเผาบ้างอืม ีอะลรพี่ตรงหน้าเอาโลแซลมอนโฟกโอวยมีโฟกา้ากับแซลมอนอเครื่องมากเอาขูดอ่ะนี่ฮะต่อไปฮะโปรตีนกะทะร,ร้อนฮะผมต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวไม่ทันทีเออมีห้องต้องรีบกินอันนี้ <ผม S 2> คือยำเนื้ออะยำกโคราบยำกุนลาครับกุหลาบใช่ไหม มันตัดด้วยเนาะมันดีนะทดกับปู้เราเม่มันเสพผมพี่พีก็เป็นข้าวหน้าโปรเตะตปูนางีแล้วก็แล้วก็โปรคาที่สามอย่างนี่โปรกาด้วยดีพี่อย่างเงี้ยโปรคามึงโอ้ยขอบคุณนะเพ่พวกคุณรู้แล้วรอรอบม้ากอข้าวมิจิบ้รอบบ้าตูจิโปรกาแล้วที่พี่กินข้าวไหเรากิหง่ายเราจะดี ไม่กินโูต่างหากชอบแต่ข้าวตูงนี่มันเยอะเหมือนกันนะตั <c oughs> ้งเย้เรามองอ่ะมันมองเหมือนทามเด็กเหมือน <c oughs> แต่ <c oughs> แต่ข้าวม่งโคตรลึกนะข้าวเยอะเลย <c oughs> อามันปูอามันปูปูอยากกิน,นปูปูเฉยเลยมันปูเย็น เดี๋ยวไป้มงเราจะกลับไปว่ายน้ำอีกครั้งนตน้ำแข็งเรื่อนะ้ครับเดี๋ยวพิี่นพี่เตนะผมได้พี่พีกินโทนะปลาแซลมอนติดกิโลนะครับมาพี่ห้าตีสามสอง่เดี๋ยวมึงจะเย็นดีเดี๋เราเล่นพี่หรอมาฮะงงงเยไหมไปด นันถ่ายไปแล้วครึ่งน,น,นพูดอะไรหน่อยไหมมข้าเหมือน<ด>แซลมอนเลยรครับก็คือแซลมอนครับตบพีชไม่อีกกล้าเหรดิ๊งอันนี้คือท <c oughs> ูโทโร่หนึ่งกิโลโอทูโทโร่หนึ่งกิโลนี่ไม่ชอบเลยนะ ไม่ชอบเลยพี่ไม่ชอบแต่จะกินรวยนะรวย้ไม่ชอบไม่ยากินไปอืมอ้งทอดอุ้นนะขนกุลุ๊กเลยอ่ะโอ้ปั้นมาคังครับจะเย็นมือยย โอ้ยมันมาว่ะเบิร์นมาของปวดโป้งแซลมันเบิร์นผมชอบเบิร์นมากอยู่แล้วเบิร์นมาไม่ชอบครับไม่ค่อยเบิร์นปลาแล้วผมไปมานี่ฉลาดด้วยเราเราตัดกำลังผู้แข่งเอาด้านนี้ก่อนถามไข่ครับไข่อูนี่ครับไข่ปลาบินแล้วก็ไข่แซลมอนครับผมนี่เรอก็าามไข่เพื่อ้ไปถามไข่ครับดูอีกขอรีวิวหน่อยครับ ดีนุ่มบอกแล้วก็กอบอืมมากหมึกย่างหมึกย่างกับอันนี้ได้เป็นอะไรวะอะไรเบอร์น้อมาคุโรมาคุโรเลยมาคุโรเบิร์นโอเคครับถามเมนูพนักงานครับโป้งเล้แอบกินนะ เราก็มาบนอิ่มนะอย่ายุ่งของกูอันนี้มึงตื่นต้ได้ถ้าพี่มาอย่างนี้รครับอาทิตย์ละครั้งงเนี้ยมีป้ายแปดหน้าร้านเลยพี่นี่แหละห้ามเข้าไม่ต้องแปอ่ะร้านเขาปิดีมาบุโรเบิร์นถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์หัวเท่าไหร่นะปะ่ะร้านบะโข่งหัวละหกพันบวกครับปกพันวกเอางี้เดาเล่นๆนะให้โป้งเดาอะไรบ้างโป้งผิดว่ามื่นเนี้ยเรากินเนี้เท่าไหร่อันนีน้ผมเตรียมตัำว่าเลยแผนผมว่าประมาณแปดหมื่น ถ้าตรวจตัวพี่อ่ะพี่ว่ามันแปลกๆเลยแปลกๆไปแบกนั้นเล่นๆเนี่ยอันนี้อร่อยดีนะเียครับมันจะมีมันจะมีแบบขอบด้านๆนิดๆใช่ครับเราต้องการมันมากมีต้อหาครับหมดแล้วน้ำแข็งเมื่อานน้ำแข็งนี่ยังเหลือของกินของเราอีกไหมหมดแล้วหมดและคนละจานสุดท้ายเป็นหมดแล้วเหรอสั่งเพิ่มไหมครับเยลลี่เยลลี่หวานโอ้หวานมีเอามีพัฟติ้งหวานไหมมีจะมีแบบพวกพุดดิ้งพวกไอติมพวกน้ำแข็งใส แล้วก็เป็นโมจิสองไส้ติ๊มประมาณนี้อยากห้ปั้นสามปั้ามอ๋ออนี้สามอ๋อโมจิสามครับเอามาขึ้นก่อนไหมต่อไปขนมหวานมาแล้วนะน้ำแข็งใสมีไอศครีมมีถั่วแดงอ่าโมจิก่อนเลยโมจิมันเย็นๆอันนี้โมจิไส้ติ๊มเหมือนกันเฮ้ยเขามเป็นไอติมเฮ้ยหมูแป้งลูกนะแต่เป็นไอศครีมฟาร์มลี่ มันมีสองไต่พี่รสชาติเหมือนกันชาเขียวช็อกโกแลตแล้วก็อัดสตรอเบอรี่ใช่อันนี่อ่อมาโอ้ขนมหวานจริงๆเติบเขาไม่เล็กนะตอนแรกผมสั่งโมจิตามพี่คิดว่าจะกินคาราลูกเอามาให้เก้าลูกกินคนละสามลูกอีกเราได้รวยมาไอติมเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลยก็เหมือนน้ำแข็งใสใส่น้ำแดงแล้วใส่นมคนนะครับดีไม่โอเคพี่แก่แล้ว่พี่นี่ดู กินผมกินยไม่เปอ๋อไอรุ่นกินเดี๋ยวเดี๋ยวอีสักประมาณ5ปี10ปีเดี๋ยวกูโทรมาถามมึงพี่ผมเข้าใจพี่แล้ววะไม่น่าบุลี่พี่เลยขอลงโทษอืมแต่ไอ้สกีนดาเขียวเขาดีนะเพราะไอ้สกินดาเขียวจริงๆแล้วมันต้องไม่หวานมันต้องมีอมขมเล็กๆอร่อยครับ นี่นี่ลุ้นไหมลุ้นไหมมาดูแ้วมองบอกไดาไหมหนึ่งแผงหนึ่งแสนแปดหมื่นงานพี่เอาตรงกลางมึงเก้าหมื่นอ่ะเอาดังเอาเลยครับเอาละครับอ้าวไปไหนวะเอ้คะคเนี่ยอี่ยี่ย่อะไรเกันา ไม่มีใครถูกเลยจังพวกเราจังไรกว่านั้นเยอะเลยหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่บาทเก้าร้อยสามบาทเกืบแปดสิบสองตายครับโอ้โหจังใจมากโฮโมโนะตูชิมีสาขาอันนี้เป็นสาขาทองหล่อแต่จริงเขามีหลายสาขาแต่อย่างก็มีมีที่อีกหลายที่อ่ะลองต้องลองเสิร์ชดูผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วใคอยากมามาที่โฮโมโนะตูชิใช่ไหมใช่ครับแล้วก็ผมต้องบอกเลยว่าพอเป็นบุฟเฟ่ต์แล้ว แต่ราคาราคาเขาไม่ได้ดอกคุณภาพอาหารลงมานะก็คือใช้วัตถุดิบเดียวกันกับราคาคือดูหรามากเหรอมาดูรามากสุดท้ายครับของดีต้องมาของโกงเองนี่มีอินเสิร์ตกับตัวเองเลยฝากหน่อยครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นเบฟิต้าเจนลี่ไฟเบอร์มีวิตามินโพลกติกนะครับนี่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นรสองุัญเทียวผสมเยอะเกินจีิกินกินแค่วันละซองนะคือบอกเรากินหนักๆแบบนี้ ช่วยได้พรุ่งนี้ตื่นมารู้เรื่องคุงยุกกินได้เลยอ่ะอม,อม,มันกินเป็นขนมแล้วมันไม่มีน้ำตาลด้วยอืตูนแคลด้วยดีกับลำไส้ด้วยอืมอันนี้ดีมันจะปรับสมดุลลำไส้เรานะครับบอกเลยฝากเลยนะครับฝากแฟนขลับวงปันเลยละกันนะครับถ้าใครอยากจะติดต่อสั่งซื้อก็เข้ามาที่แฟนเพจเฟซบุ๊ก เบฟิต้าไทยแบรนด์นะครับหรือว่าไลน์แอดเบฟิต้านะครับหรือใครอยากเป็นตัวแทนก็ติดต่อมาที่เฟซบุ๊กเดียวกันกับไลน์แอดเดียวกันได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยโปกโอเคครับขอตัุก่อนนะครัฝากไว้ขอบคุณแฟนขาโปวงปั้นทุกคนนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มานั่งกินกับน้องสักทีนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับเราสั่คนละก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ